หมูหยองนั้นมีหลายที่ หมูหยองนั้นมีหลายที่ ถ้ามาชลบุรีต้องหมูหยองแสงตะวัน โอ้โห ขอต้อนรับเลยนะคะ ท่านเจ้าของแบรนด์แสงตะวันค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณอภิรัตน์วชิระสกุลชัยโอ้โห
ครับ
หมูหยองวันนี้จัดเต็มจัดแน่นเลย เพื่อคุณผู้ชมที่รับชม
ครับ
Market Talk ในช่วงนี้
ครับผม
อ่ะที่มาที่ไปเลยค่ะ เห็นบอกว่าเป็นตำนานแห่งหมูหยองเมืองชลบุรีเลยทีเดียว
ใช่ครับ เริ่มมาตั้งแต่สมัยคุณแม่ครับ
ค่ะ
เป็นเกษตรกร
อืม ค่ะ
ครับผม ทีนี้ว่าเกษตรกรก็จะมีช่วงที่หยุดพัก ก็เลยว่า
อืม
เอ๊ะ จะทำอะไรดี
ค่ะ
ว่างครับ ก็เลยไป
ก็เลยไปฆ่าหมู
ใช่ ลองซื้อหมูมาทำดูก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะ แล้วรสชาติเป็นยังไง
เออ
ก็ลองให้ชิมชิมกัน
ค่ะ
พอชิมปุ๊บ มีเหตุการณ์ว่า เอ๊ะ คนแถวนั้นบอกอร่อย ทำไมไม่ทำขายล่ะ
ค่ะ
ครับ เลยเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อ๋อ ยุคนั้นก็ประมาณ สองสี่เก้าเก้า อะนะคะใช่ไหมคะ
ครับ สี่สิบ ปีที่แล้ว
สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะดิฉันก็อาจจะยังไม่เกิดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ก็แบบอาจจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันตามร้านของฝาก
ครับ ใช่ครับ
เมืองชลบุรีจุดพักรถต่างๆเนี่ยต้องเป็นแบรนด์นี้เท่านั้นเลยตอนนั้นถือเป็นเจ้าแรกของจังหวัดเลยไหมคะ
ครับ ครับ ใช่เลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ความพิเศษของสูตรที่ของเราที่เขาบอกว่าทำไมมาชลบุรีต้องมาให้กินหมูหยองยี่ห้อแสงตะวันเท่านั้น
ครับ เพราะว่าชลบุรีเนี่ยครับ
อืม
เอ่อ จะมีแหล่งที่เลี้ยงหมูเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องใช้หมูของจังหวัดเราเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ
อืม
ช่วยส่งเสริม
ชาวบ้านด้วยเนาะเอ๊ะเขาเรียนกันที่ไหนคะบางทีไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ก็บ่อทองก็มีครับ
ค่ะ
พานทอง บ่อวิน พวกนี้ครับ
อ๋อ
อำเภอต่างๆครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้หมูจากจังหวัดเรา
ค่ะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรด้วย
ครับผม
ส่งเสริมอาชีพในชุมชนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่ะข้อได้เปรียบของหมูที่จังหวัดเราก็คือได้ความสดความใหม่
ใช่ครับ
นะคะการคัดเลือกส่วนต่างๆ
ครับ
เข้ามาประกอบเป็นหมูหยองนี่เห็นบอกว่าเลือกส่วนที่พิเศษที่สุด อร่อยที่สุดด้วยของหมูตัวนั้น
ครับ ใช่ครับผมจะใช้ส่วนสะโพกล้วน
ค่ะ อืม
ครับ แล้วก็จะตัดแต่งไม่มีมันเลย ผังผืดเอาออกหมด
อืม ค่ะ
ครับผม แล้วก็ตอนเราทำเนี่ย เราจะคัดสรรวัตถุดิบปรุงรสเนี่ย ก็คือเน้นที่ว่าไม่ให้คนทานที่แพ้เนี่ย ทานแล้วจะมีผล
ค่ะ
ครับ สุขภาพเอยพวกนี้ครับ
ค่ะ
จะจะเน้นเลย
คนทานที่แพ้ปกติเคยเห็นแต่แพ้ถั่วแพ้นั่นแพ้นี่แพ้หมูหยองนี่มันเป็นยังไงแล้วแพ้โอ้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆผู้ชายคนนี้อ่ะแพ้ความอร่อยอย่างหนึ่งแต่ว่าพูดถึงว่าเอ่อเลือกสัดส่วนที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ แพ้ความอร่อยครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมหรือว่าผู้ที่ซื้อไปทานรู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป
ใช่ครับ
นะคะวันนี้แปรรูปออกมาหลากหลายโอ้โหเยอะแยะมากมายเหลือเกินมีอะไรบ้างอะคะแนะนำเลยหน่อยค่ะ
ครับ อืม ผมแนะนำเลยนะครับ อันนี้เป็นทองม้วนไส้หมูหยอง
ค่ะ ปกติเจอแต่ทองม้วนธรรมดาที่มีไส้งาและไม่มีไส้จะกลวงๆอ่าเดี๋ยวชิมชิมชิมกันนี่นี่นี่ทองม้วนนี่อัดมาแน่นม้วนเลยนะคะยังมีงาเหมือนเดิมด้วยอ่ะนี่มีงาแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะยังมีงาเหมือนเดิมแต่ด้านในใต้แนวนี้มีความแอบสอดไส้หมูหยองอยู่เป็นแบบนี้เลยนะคะชิ้นพิเศษมากๆเลยจะกินแล้วนะคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ มีครับ ใช่ครับ
กรอบมาก
ครับ
ทองม้วนไม่หวานเลย หมูหยองก็ไม่เค็มด้วย
ครับ
อืมอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม อืมขอกินให้หมดชิ้นนี้เลยฮะ เดี๋ยวพูดไปคนเดียวก่อนนะคะเดี๋ยว
ได้เลยครับ
<laughs> กินก่อนกินก่อนล้อเล่นล้อเล่น
ครับ ครับ
อ่ะ อร่อยมากเลยนี่ทองม้วนเป็น signature ของทางร้านเลยไหมคะตัวเนี้ย
ครับ ใช่ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งฮะอันนี้เป็น
อืม
หมูหยองเส้นอบกรอบ ครับอันนี้
อืม ก็คือเอาจากไอเนี้ยค่ะไปใส่ในทองม้วนอันนี้
คนละสูตรกัน
คนละสูตรอีกเหรอโอ้นี่คุณแม่คิดเก่งมากเลยนะคะมีหลายสูตรเหลือเกิน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะอันนี้แบบกรอบอุ้ย
อันนี้แบบกรอบเลยครับ
จะกรอบจริงหรือไม่ เรามาพิสูจน์กันค่ะคุณผู้ชม อืม อืมกรอบจริงๆค่ะ
เคยทานไหมฮะหมูหยองแบบนี้เคยทานไหมฮะ
อืม เคยกินแต่แบบนิ่มๆ
ครับ
อืมจำผงๆนะคะอื
ใช่ครับ
ม ให้ความรู้สึกเลยว่ามีมีความแบบ texture ของหมูด้วย
ถูกต้องครับอันนี้เป็นสะโพกล้วนเลยนะครับ
แอบกลืนน้ำลายอยากกินด้วยใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะสะโพกล้วนเลย
ครับผม ครับ
อืม เยี่ยม
สนใจสนใจอีกตัวไหมฮะอันนี้ผม signature เหมือนกัน
อืม
เปิดกันสดๆเลยครับสมุนไพร
อืม แอบมีเครื่อง
ใช่ใบมะกรูดครับกับพริกแห้งแต่ว่าเด็กยังทานได้เลยครับ
อันนี้เผ็ดแน่เลย จริงเหรอ
จริงครับลองทานเลยครับ
อืมนี่ แอบชิมนะคะชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งกลัวเผ็ดชิมดูก่อนแล้วไม่เผ็ดจะกินต่อ
ครับ
อืมเฮ้ยอันนี้อร่อย
ครับผม
เฮ้ยมันมีความกรอบไม่อมน้ำมันด้วย
ครับ ใครๆก็พูดครับ
อืมอร่อยจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยหยุดไม่ได้เลยคุณปุ๊บ
เป็นไงฮะรสชาติครับ
วันนี้ เอามาให้คุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นเอมม่ากินแล้วโอ้โหอยากสั่งซื้อเหลือเกิน
ครับ
ซื้อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
เอ่อถ้าที่เราจำหน่ายนะครับหลักๆก็จะมีทาง Facebook นะครับแล้วก็มีตามกูเม่นะครับแล้วก็มีตาม
อืม
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำฮะเช่นท็อปแล้วก็บิ๊กซีภาคตะวันออกก็มีครับหรือจะสั่งซื้อทาง Facebook ก็มีออนไลน์ครับผม
อืม ค่ะซื้อออนไลน์นี่ราคาถูกกว่าปกติปะ
เอ่อวันนี้นะฮะเราให้โปรโมชั่นเลยได้ไหมครับ
ค่ะ
โทรมาร้อยท่านแรกนะครับแล้วก็ภายในที่แจ้งว่าจากรายการนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อสั่งซื้อห้าร้อยบาทขึ้นไปลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะคะ
ใช่ครับ
ส่งฟรีไม่มีปลายทางเพราะเดี๋ยวไปแล้วตีกลับนะคะ
ส่งฟรีครับ ครับ ถูกต้องครับ
อุดหนุนเกษตรกรไทยนะคะช่วยเหลือสินค้าให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูมีรายได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญผลักดันแบรนด์ของเราเนี่ยให้ก้าวไกลไปถึงต่างประเทศเห็นบอกว่าไปต่างประเทศมาแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ
ไปเฉิดฉายอยู่ในห้างที่ประเทศจีนไต้หวันมาเรียบร้อย
ใช่ครับมี
ได้ค่ะ
จีนมาเก๊าไต้หวันครับฮ่องกง
ค่ะ
ครับผม
ผลตอบรับเป็นอย่างไร
ดีครับ
ยอดซื้อยอดขายที่คนจีนกินแล้วบอกโอ้ เหินหาวชื่อเหินหาวชื่อกันเต็มเลยไหมคะเนี่ย
ต้องตัวนี้เลยครับว้าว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 
ตัวนี้เลยเหรอคะ ทำไมถึงคนจีนถึงชอบกินเป็นข้าวแตนคะ
เป็น ข้าวแตนหน้าหมูหยองครับเป็นค่านิยมเลยนะครับเพราะว่าข้าวเกรียบกับข้าวแตนเนี่ยชอบทานกรอบแล้วก็ของเราเนี่ยเป็นสูตรพิเศษ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับทานแล้วก็ติดใจเลยครับ
อืมปกติจะเป็นตัวนี้ส่งออกอย่างเดียวเลย
ครับผม ก็จะมีหมูหยองด้วยครับทองม้วนแล้วก็ข้าวเกรียบหน้าหมูหยองแล้วข้าวแตนหน้าหมูหยองครับ
ค่ะ อ่ะแล้วถ้าเป็นตลาดในเมืองไทยตัวไหนขายดีที่สุดคะ
อืม ถ้าบอกทุกตัวนี่จะน่าเกลียดไหมครับ
อ๋อมันก็ดูโม้ไปนิดนึงอะค่ะแต่ก็เชื่อได้อยู่นะคะได้อยู่ได้อยู่เบาๆเชื่อค่ะว่าทุกตัวอร่อยจริงเพราะว่าคุณภาพจริงๆนะคะ
ครับผม ครับ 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 ครับ
อย่างนี้คู่แข่งที่มาผลิตตามหลังเรา
ครับ
อ่าเป็นอย่างไร
อืม คู่แข่งนี่ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นการแข่งขันนะฮะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าเป็นคนเลือก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าเลือกในคุณภาพและสินค้าที่รสชาติถูกต้องและถูกใจ
อื
ผมคิดว่ายังไงลูกค้าก็ยังเลือกตอนอหมูหยองครับ
ม นี่นะคะ
ครับ
นอกจากเป็นของดีประจำจังหวัดคู่แข่งกับข้าวหลามแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ข้าวหลามนี่ยกให้เขาเลยเขา original version แต่ในเรื่องของสายของคาว
ครับ ครับ ครับ
ของกินเล่นวันนี้แบรนด์แสงตะวันเขายืนหนึ่ง
ครับ
นะคะทำอย่างไรรักษาคุณภาพในการที่จะให้แบรนด์ของเรานั้นอยู่ยงคงกระพันอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
เอ่อ ผมก็เน้นนะครับ เน้นในเรื่องของ หนึ่ง คุณภาพของวัตถุดิบนะครับ
ค่ะ
สอง เอ่อ เน้นของคุณภาพของการผลิตและบรรจุภัณฑ์ครับผมให้สะอาดและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกรมอนามัยครับผม
ค่ะ อืมก็คือไม่ต้องกลัวว่าทานไปแล้วจะแบบว่ากรมอนามัยจะมาหาที่บ้านอะไรไม่ต้องกลัวเลยอันนี้
ใช่ครับ
เราตรวจสอบนะคะถ้าส่งออกได้เนี่ยมันต้องมี เอช เอ ซี ซี พีมันต้องมี
ครับ
จี เอ็ม พี นะคะ
ใช่ครับ
ที่ไม่มีคือฮาลาลเพราะเป็นหมูอย่างเดียวเท่านั้น
ถูกต้องครับ
<laughs> ก็คืออันเนี้ยทำให้เราคุมมาตรฐานไว้ด้วยด้วยมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ถ้ามีคนที่สนใจเออดิฉันอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงรายอยากจะรับไปขายจังเลยอย่างเงี้ย
โอ้ ยินดีมากเลยครับ
ได้ไหมคะส่วนใหญ่มีลูกค้าต่างจังหวัดรับไปขายไหมคะ
ยินดีเลยครับ มีครับมีครับ เราต้องการตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าสินค้าของเราเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์หรือลูกค้าของท่านต้องการสินค้าประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ที่ให้ไปได้เลยครับผม
ค่ะ อ๋อเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะนี่เลยศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง สามหนึ่งนะคะก็คือ
สามครับ สนใจตัวไหนคุยกันได้เลยครับ
คุยกันได้เลยจะมีราคาส่งที่พิเศษด้วยนะคะเป็นการสร้างรายได้เอ๊ะแต่ว่าแสงตะวันเนี่ยปกติมันอยู่ที่ชลบุรีวันนี้จะไปอยู่ที่สุไหงโกลกหรือไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนี่จะเป็นอย่างไรหรือเปล่าเอ๊ะ
มีราคาพิเศษให้เลยครับ ยินดีเลย
ยินดีให้ไปอยู่ตรงนั้นเลยพอทานเสร็จแล้วนึกถึงชลบุรีก็ขับรถมาเที่ยวได้อีกนะคะหน้าร้านที่จังหวัดชลบุรีอยู่ที่ไหนคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ เอ่อ หน้าร้านของเรานะครับ อยู่เส้นถนนสุขุมวิทนะครับ เลยโลตัสชลบุรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตึกคอม พอเลยตึกคอมมาจะเป็นร้านติดกับก่อนถึงสมิติเวชชลบุรีครับ
อืม ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนี่เป็นหมูแผ่นอย่างนี้ก็มีด้วย
อันนี้หมูแผ่นอบกรอบเลยครับ
อ่าและเป็นอันนี้อันนี้อันนี้แปลกๆอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ข้าวแตนข้าวแตนหน้าซีฟู้ดครับ
อ๋อนอกจากจะเป็นหมูแล้วยังมีซีฟู้ดอีกด้วยเนื่องจากชลบุรีเป็นจังหวัดที่มีมีอาหารทะเลเยอะนะคะอันนี้ออกมาใหม่ล่าสุดหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ ทะเล ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อืมนี่คุณแม่คิดเก่งมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ย
เก่งครับ
คุณแม่ก็ปกติเป็นทำไมถึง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 คิดสูตรได้แบบโดนใจรสชาติแล้วก็คุ้นลิ้นของคนไทยอะคะ
อืม เพราะว่าคนไทยนะครับมี การทานบริโภคเนี่ยที่หลากหลายทีนี้เราก็กลัวเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
เดิมๆก็หมู
อา
เดี๋ยวก็ไก่ เดี๋ยวก็กุ้งเอ๊ะ
ค่ะ
ยังไงดี เราก็เลยลองคิดเปลี่ยนขึ้นมาบ้างครับผม
ค่ะ อืม มาดูในเรื่องของการเก็บรักษานะคะ คุณภาพของสินค้า
ครับ
อยากทราบจังเลยค่ะ เอ๊ะ ถ้าดิฉันซื้อไปแล้วจะไปเมืองนอกเนี่ย จะเก็บได้กี่เดือนกี่วันกี่ปีกันคะ
เอ่อ ขนมของเรานะครับ ถ้าเก็บจริงๆก็อยู่ได้ สี่ เดือน
ค่ะ
ครับ หมูหยองจะอยู่ได้ หก เดือน
แต่ที่จริงไม่ทันหรอกค่ะประมาณสักสามวันก็หมดแล้ว <laughs> เพราะว่ามันจะอร่อยกินกินเพลินเนาะ
ไม่ ครับ ยินดีเลยครับ
แต่เก็บได้หกเดือนเลยถ้ายังไม่เปิด
ครับ เก็บได้หกเดือนใช่ครับ
นะคะ หรือว่ามีวิธีที่จะเก็บให้นานได้กว่านี้ไหมเกิดบางคนคิดถึงบ้านอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืม ของเราต้อง ต้องแจ้งอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเลย แล้วก็
ค่ะ
แล้วการรักษาถนอมอาหารเนี่ย อาหารจริงๆก็ไม่ควรเก็บนานมากอยู่แล้ว
อืม
ซื้อมาใหม่ก็ควรจะทานให้หมด
เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นหืนกลิ่นไม่อร่อยขึ้นมาก็ควรจะทานให้หมดภายในระยะเวลาที่เขียนข้างกล่องอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อ่ะมาพูดถึงในเรื่องของอ่า product อ่าทั้งหมดแล้วเนี่ย เห็นบอกว่าจะมีการไปออกงานเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเจอนะคะ คุณพี่ตัวเป็นๆเลยนะคะรวมถึงได้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยไปเจอกันที่งานไหนวันไหนวันที่เท่าไหร่คะ
ครับ ครับ เอ่อ ถ้าล่าสุดนะครับ ก็จะมีงานที่จะถึงนี่เป็นงานศิลปาชีพครับ
ค่ะ
ศิลปาชีพประเทศไทยที่เมืองทองธานีชาเลนเจอร์ครับ
อืม
วันที่ สิบถึงสิบแปด นี้นะครับผม
ค่ะ สิบถึงสิบแปด นี้เอาจัดเต็มแบบนี้ไปเลยนะคะตั้งแต่
สิงหาคม ใช่ครับ
สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม
เอ่อจะตั้งแต่
หรือเปล่าคะ
สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มครับ
โอ้โห นะคะขยายเวลาให้คุณได้ช็อปได้เลือกอีกมากมายเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ณวันนั้นจะมีช่วงนาทีทองมีอะไรไหม
ครับ นาทีทองมีอยู่แล้วครับ
โอ้โห
มีอยู่แล้วครับ
ควรจะไปเป็นอย่างยิ่งนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปเลือกช็อปสินค้าที่แสนจะอร่อยที่คุณผู้อยากให้คุณผู้ชมได้ลองชิมบ้างเลย
ครับ
อยากชิมตัวนี้บ้างจังเลยค่ะ นี่ให้หยิบให้เลยหน่อยอ๋อหยิบตรงนี้ก็ได้มามา
ตัวไหนดีตัวนี้ได้เลยครับ
นี่ นี่เป็นเป็นข้าวตัง
ข้าวตังหน้าหมูหยองครับ
มันมีความแตกต่างกับข้าวแตนอย่างไร ใช้ข้าวเหมือนกันปะ
อืมข้าวตังเนี่ยนะครับ จะทำมาจากข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
แล้วก็ไปบด
นี่นะคะ
ครับแต่ถ้าข้าวแตนจะเป็นข้าวเหนียว แล้วก็ไปแช่จะเป็นเม็ดครับ
อืม จะลองดูพิสูจน์ความกรอบนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม อืมกรอบจริงๆด้วย ปากเลอะเลย
ครับ
อืมแต่อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อันนี้มีความหวานนิดๆอืม
ใช่ครับ ใช่ เด็กทานได้นะครับ
อืม มีความแตกต่างกับตัวข้าวแตนไหมคะ
มีครับ ข้าวแตนจะเป็นเม็ด
ออกเค็มๆกว่าอื
จะเค็มๆกว่าครับ
ม ดีไซน์รสชาติได้อย่างแบบขอตบมือให้แล้วไม่รู้จะให้กี่ดาวดี เพราะมันอร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม นี่ขนาดแบบว่าอยากให้หมดเวลารายการเร็วๆ จะได้หยิบกินให้หมด
ครับแต่ว่าพวกนี้เป็นสินค้า โอท็อป ห้าดาว เกือบทุกตัวนะครับ
อืม อืม
ของเราจะเป็นสินค้า โอท็อป ห้าดาวด้วย ของชลบุรีเลยครับ
ค่ะ นอกจากรางวัลโอท็อปรางวัลอื่นๆ มีอีกไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็น โอท็อป เป็นหลักของเรานะครับ
อ
สินืค้าจะทำประกวด
ม
โอท็อป เลย
อ๋อ โอ้โห นะคะนี่ของเขานี่ของของยิ่งเขาเรียกจ้าบของแท้นะคะคุณผู้ชมจ้าบของแท้จริงๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าอยู่มานานขายในห้างด้วย ส่งออกด้วยนะคะเป็นสินค้าแบรนด์คุณภาพที่คัดสรรของดีของอร่อยให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
ได้ทานอย่างปลอดสารพิษไร้สารกันบูดนะคะ พูดถึงเรื่องการทำงานกับทาง Bitkub เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ เอ่อ ดีใจมากนะครับ ที่ทางเราได้เข้าอยู่ในร่วมกลุ่มของ Bitkub นะครับเพราะว่าทาง
ค่ะ
Bitkub เนี่ยได้ให้โอกาสกับทาง ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะฮะเพราะว่าล่าสุดนี้เราก็ได้ไปออกงานไทเฟก
อืม
นะครับงานไทเฟกของทางพาณิชย์จังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากนะครับแล้วก็ทำให้มียอดสั่งซื้อจากต่างประเทศไปหลายประเทศเลยื
อ ม
นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
นะคะ
ครับ
ก็อุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยคนท้องถิ่นไทยนะคะ อยากมาร่วมงานกับ Bitkub นะคะ หรือว่าอยากนำสินค้าเข้ามาร่วมโปรโมทในรายการก็ติดต่อ Bitkub ได้เลยนะคะ แต่ณตอนนี้แล้วเนี่ยใครที่อยากที่จะชิมสินค้าของแบรนด์แสงตะวันนะคะ ต้นตำรับหมูหยองหมูกรอบหมูแผ่นนะคะของจังหวัดชลบุรีสั่งซื้อมาได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าเพจด้วยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทาง Facebook ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันโปรโมชั่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ส่งฟรีและมีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ครับผม
นะคะการขายออนไลน์ตอนนี้เป็นอย่างไร
ครับ อืมออนไลน์ตอนนี้ก็ถือว่ามาแรงนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นการที่ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าทุกช่องทางมีมีประโยชน์กับเราทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น
อืม
ออนไลน์หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือจะเป็นหน้าร้าน
ค่ะ
ครับผม
ยอดออนไลน์เป็นอย่างไรตอนนี้
อืม
อยู่ในอะไรแอปไหมแอปแอปแดงมีไหมแอปแดงแอปแดงมี
ถ้าเทียบแล้ว เออมีครับมีมีครับ
อ่าแอปแอปแอปดาดาด้าได้มีไหมอ่ามีเหมือนกัน
มีมีครับ มีครับ
ต๊อกต๊อกล่ะคะ
เอ่อ
ต๊อกต๊อกก็มีเหมือนกัน
ยังไม่มีครับ
เอายังไม่มีนะคะเดี๋ยวใครสนใจอยากจะมาปักตะกร้าในต๊อกต๊อกก็ติดต่อได้เลยนะคะเพราะว่าเชื่อเลยนะคะว่าทานแล้วติดใจทานแล้วสร้างรายได้และอย่าลืมนะคะใครที่ต้นสนใจนะคะจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันอีกด้วยนะคะให้ทีมงานขึ้นเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนี่เลยค่ะศูนย์
แต่ว่าจะมีครับ ครับ ได้เลยครับ ได้ครับ ครับ
แปด เก้า สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่งโอ้โหยอดเข้ามารัวๆแล้วตอนนี้นะคะผ่านรายการเรานี่ของที่คัดมาแล้วนี่อร่อยทุกร้านดีทุกอย่างและที่สำคัญนะคะช่วยเหลือสินค้าชุมชนอีกด้วยโอ้โหวันนี้เนี่ยเอาของมาจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวคาดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวยอดสั่งซื้อมาหมดแน่นอนเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณอภิรัตน์วชิระสกุลชัยนะคะที่วันนี้ได้นำโปรโมชั่นนี้มาให้คุณผู้ชมฝากอะไรไว้นิดนึงไหมคะ
ครับ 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 ครับก็คืออยากจะฝากนะครับหมูหยองนะครับมีหลายที่นะครับแต่ถ้ามาชลบุรีนะครับอย่าลืมตะวันออกหมูหยองตาแสงตะวันนะครับผม
นี่เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Talk Together นะคะที่ให้คุณทั้งสาระความรู้เรื่องของการเมืองและเรื่องของความอร่อยที่เป็นประโยชน์กับสินค้าชุมชนนะคะอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการ Talk Together ได้ใหม่นะคะในช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงโดยประมาณวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ